ท่านผู้ชมฮะ จะให้ดูอะไรบางอย่างก็ ไม่รู้ว่าเป็นการหลอกหรือเปล่านะฮะแต่ว่าก็ มาจับความต่อเรื่องของ ผู้ว่าชัชชาตินะฮะ หลังจากที่มีทีท่าค่อนข้างชัดว่าจะไม่ทำโครงการเดินเรือ โดยสารพลังงานไฟฟ้าในคลองผดุงกรุงเกษมเขตพระนครนะครับซึ่งก็บอกว่า ไม่ตอบโจทย์ไม่คุ้มค่าต้องจ่ายเดือนละ2.4 ล้านนะครับ ควรจะไปทำพวก shuttle bus หรือทำเรื่องท่องเที่ยวอื่นๆคุ้มค่ากว่านะครับ ทางด้านของ โซเชียลก็เลยมีไป จับความย้อนไปดูตอนที่คุณชัชชาติลงสมัครให้คนเลือกเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะเคยมีการป่าวประกาศเคยมีการคุยเอาไว้เคยมีการติดป้ายออกทั้งทางโซเชียลออกทั้งทางอะไรเนี่ย ยังไงบ้าง นะครับก็มี เรื่องของการพิจารณาเดินเรือเพิ่มตัวเลือกเชื่อมต่อการเดินทาง
อืม
นะฮะ
นี่
เห็นไหม คนกรุงเทพจะได้อะไรนะครับ ก็คนกรุงเทพจะเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะได้มากขึ้นและมีคุณภาพยิ่งขึ้นเนื่องจากการเดินทางทางเรือ สามารถคำนวณเวลาได้
อ่า
การเดินทางทางเรือสามารถคำนวณเวลาได้คือไม่มีเรือติดฮะมีแต่รถติดนะครับแล้วก็มีรายละเอียดนะ มีรายละเอียดยาวเหยียดนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเรือด่วนเจ้าพระยาเรือโดยสารนะฮะ คลองแสนแสบ นะแล้วก็ข้อที่3ตัวเล็กๆนั่นคลองผดุงกรุงเกษม
อืมอืม
ข้อที่4คลองภาษีเจริญนะฮะ ดังนั้นกทมจะพิจารณาทบทวนเส้นทางเดินเรือตามแผนนะครับ อันนี้ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ยังมีพิจารณาเดินเรือเพิ่มตัวเลือกเชื่อมต่อการเดินทางนะครับ adding water transportation นะ option for better connection แล้วก็มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวประชาชนต้องได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่ แล้วก็ตบท้ายด้วยชัชชาติสิทธิพันธ์เบอร์8เห็นไหมฮะ อันนี้เป็น1ใน214ข้อนะ
อืมอืม
1 ใน214ข้อนะครับถ้าย้อนไปตรวจสอบดูนะฮะไปอันนี้ดูได้ในเว็บไซต์นะชัชชาติ .com
อ่า
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของนายชัชชาติใช้นำเสนอนโยบายหาเสียงของตัวเองช่วงเลือกตั้งผู้ว่าเมื่อตรวจสอบไปที่หัวข้อนโยบายก็มีการแบ่งออกเป็น9หมวดหมู่และ1ใน9มีหัวข้อเดินทางดีปรากฏ รายละเอียดปลีกย่อยของนโยบายเดินทางดีนะครับอย่างที่กำหนดเอาไว้อย่างที่โชว์เอาไว้พิจารณาเดินเรือเพิ่มตัวเลือกเชื่อมต่อการเดินทางนะครับ นี่ฮะ ในรายละเอียดมีหมดนะครับกทม.จะพิจารณาทบทวนเส้นทางเดินเรือตามแผน WMAP หรือเพิ่มเส้นทางใหม่ที่เหมาะสม ให้บริการเรือในเส้นทางคลองศักยภาพที่สามารถเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะหลักได้เช่นรถไฟฟ้ารถเมล์เป็นต้นนะครับ นี่ท่านผู้ชมฮะ อย่างที่บอกครับบ้านเราเนี่ย มันไม่มีกฎหมาย เวลาหาเสียงว่าจะทำอะไรจะทำอะไร1 2 3 4แล้วพอนะได้เสียงจากประชาชนสมดังใจปรารถนาได้เป็นตำแหน่งอะไรก็ตามแต่นะฮะทำตามนั้นหรือไม่
อืม
ถ้าไม่ทำตามนั้น บ้านเรามันไม่มีกฎหมายเอาผิดฮะ
ใช่ใช่
มันไม่มีกฎหมายเอาผิด
ใช่
นะครับขนาดพรบคอมพิวเตอร์ยังมีเลยนะฮะ ใครแบบโฆษณาใครลงข้อมูลอันเป็นเท็จเผยแพร่ไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีความผิด
อืม
ใช่ไหม
แต่ของเลือกตั้งนี่ไม่มี
ไม่
ไม่ว่าจะสนามเล็กสนามใหญ่นะไม่มีเลย
มีฮะ ฉะนั้นจะคุยอะไรก็คุยไปเลยจะทำนู่นจะทำนี่
ใช่
พอเองได้รับเลือกแล้วนี่นะฮะเองไม่ต้องทำก็ได้
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะอันนี้ชัดเจนครับ และใน214ข้อเนี่ยท่านผู้ชมค่อยๆดูไปค่อยๆดูไปว่าถึงที่สุดแล้วนะฮะ ถ้านายคนนี้อยู่ครบ4ปีนะฮะ ก็ ทำได้สักกี่ข้อ
อืม
ทำได้สักกี่ข้อนะฮะ โอ้โห100 บาทเอาขี้หมากองเดียว ผมว่า จะถึง100 ข้อไหม
เออ
ผมไม่ถึง100 ข้อ นะฮะเพราะตอนนี้หาข้อที่ทำแล้วเนี่ยยังไม่มีเลยนะ
ใช่ ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะ
ใช่ทุกวันนี้ทำอะไรฮะ ทุกวันนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงไปกระโดดโลดเต้นไปไลฟ์ไปอะไรนะฮะ ไปปรากฏตัวไปใส่เป็นชุดมัสคอตอะไรต่อมีอะไร
อืมครับ
ทุกวันนี้ทำอะไรฮะทุกวันนี้ไปตรวจฟุตบาทไปตรวจบาทวิถีนะฮะไปทำสิ่งที่ มันเคยดีอยู่แล้ว
อืม
และมันกลับมามีปัญหา
ใช่
ก็ย้อนกลับไปตรวจอันนี้ไม่ใช่เป็นผลงานใหม่ๆนะ ไม่ใช่เป็นผลงานใหม่ๆเลยนะฮะ